ผลผลิตก็ครบดีครับ สารเคมีคือพวกนี้ก็ไม่รอดอยู่แล้ว ครับผมแล้วเราก็ได้ใบรับรองตั้งแต่ปีแรกที่เราปลูกเลยเขาก็มา ครับง่าย ทั่วโลกเลยง่ายอะไรพอได้ของส่งออกได้เนาะ ผมบอกว่าซื้อต้นจากไหนไปถามที่นู่น เพราะสายพันธุ์มันมีเยอะ อย่างเงี้ยครับผมก็พูดง่ายๆแบบ
จริงๆมันจะขึ้นจากต้นของมันที่ซื้อเนี่ย
ใช่ครับแต่ทีนี้เราต้องรอด้วยตอนนี้เราทำสาวเนี่ยเพราะลูกค้าทั้งของทำคือมาขอเราตลอด ร้อนทุก คือมันมีแดดมีร้อนอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ครับ
คือคำเดิมเป๊ะ
ครับแต่มันจะมีที่ใกล้เคียง บางที่เพราะแบล็คเบอร์รี่ในโลกนี้มี100 กว่าสายพันธุ์เลยมันจะมี
เฉพาะแตกจากปลายดอก
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับมันจะมีกลิ่นตัวอย่างแบบปลูกทำสวนมันก็คือลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นไหม
แต่อันนี้มันคือใช่ครับ ลูกที่ดำๆเนี่ยที่เป็นเก็บได้ สามสายพันธุ์ ใช่ครับแล้วไร้หนามด้วย มันจะมีตัวที่ผมได้เป็นตัวหนามคือเราเอามาเยอะมากครับใครที่ขายต้นพันธุ์เรามาหมดเลยบางคนก็บอกว่า คือเราไม่ได้มีชื่อ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องคุณภาพเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่การจัดการละ ครับเพราะว่าผมมา เมื่อวานผู้จัดการธนาคารบอกว่าจะเอาทุเรียนมาให้ผมทำ ชอบหญ้า ถ้าหญ้าเขียวต้นเขาก็งามครับคือที่ผมสังเกตมาจริงๆก็คือมีผลทุกยอดไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้แต่ที่เราแต่งก็ตู้ที่เป็นอุณหภูมิปกติ
ดอก
ตู้เย็นปกติแช่น้ำแข็งไม่ได้มันจะเป็นเชื้อ
เลย
ทานได้เลยครับทานสดๆได้เลย
ทำแบบได้เลย
ครับผม เราต้องจริงถ้าเลือกเก็บอะครับต้องเป็นลูกดำสนิทถ้าแดงอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าเก็บแดงดำอย่างเงี้ยไปแล้วมัน
ออกเปรี้ยว
ใช่มันจะเปรี้ยว มันจะไปสุกข้างหน้าไหมเก็บไว้ไม่สุกรับได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็ ยังไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่เพราะลำพังของห้างเองก็ ขาดแล้วจริงๆมันมีให้เก็บอยู่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราไม่ได้คิดถึงเรื่องน้อยเรื่องมาก
ครับผม ครับ อันนี้ไม่ได้ ใช้คำว่าสำหรับแค่คันนี้คันเดียว มันไม่มีเสาปูนหล่อเหล็กเล็กขายไงแถวบ้านครับเราก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นเหล็ก เราทำได้ลูกละ จะได้ง่ายครับเวลา เราออก จากต้นที่อนุบาลออกมาจากถาดแล้วก็มาลงดินตรงเนี้ยอนุบาลในบลูเบอรี่ ไปปลูกขายต่ออะไรเงี้ย
ก็คุยกันก็บอกว่า ซื้อมาเป็นขวดดีกว่า
ครับ
ผลิตผลอะไรผลิตภัณฑ์อะไรบ้างได้ปลูกอะไรบ้าง
ก็จะสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นถุงเพาะชำก่อนที่จะไปปลูกลงดินอีกทีนึง
ต้องใช้
เงี้ยครับ เมลอนองุ่นอะไรพวกเขาจะทำเหมือนผมจริงๆก็เอาแบบอย่างของญี่ปุ่นหรือต่างประเทศนั่นแหละ ถ้าทำใหม่มันจะได้ดีกว่าเงี้ยครับ